MissionToTheMoon Podcast brought to you by.
ไฮป์มูดโฟมล้างมือให้มือสะอาดนุ่ม ไม่กลัวแบคทีเรีย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MissionToTheMoon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมเอาบทความจาก Harvard Business Review มาคุยกัน ชื่อว่า Four Ways to Democratize Data Science in Your Organization ในบทความนี้นะครับเขาพูดถึงว่า ตอนนี้ บริษัท เยอะมากต้องใช้คำว่าเกือบทั้งหมดแหละนะ มีแผนที่จะต้องทำอะไรเกี่ยวกับ Data คนส่วนใหญ่มักเริ่มต้นโดยการใช้สิ่งที่เรียกว่าเป็น Center of Excellence นะครับอาจจะมีการจ้าง Data Scientist ต่างๆมานะครับแล้วก็ให้คนนี้เป็นเหมือนกับทำนะฮะแล้วก็ คนอื่นมีส่วนเกี่ยวข้องน้อยมากนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆการมี Data Scientist อยู่ใน บริษัทการที่เอาข้อมูลมาแล้วก็มีการเอา AI หรือ Machine Learning เข้ามาเนี่ยยังไงเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาพยายามจะนำเสนอในบทความนี้เนี่ยผู้เขียนเป็นอาจารย์ที่ MIT เนี่ยนะบอกว่า เขาคิดว่าการทำข้อมูลเนี่ยมันไม่ควรจะโฟกัสไปอยู่ ที่เฉพาะทีม Data Scientist พูดง่ายๆคือว่า เรื่องนี้ไม่ควรจะเป็นเรื่องที่มีคนรับผิดชอบเพียงแค่แผนกเดียว นะครับซึ่งผมอ่านถึงแค่หัวข้อแค่นี้ผมก็สนใจมากแล้วเพราะตอนนี้เนี่ย ที่ศรีจันทร์เนี่ยระวังเรื่อง Data Roadmap กันอยู่คือเราก็กระบวนการการทำเนี่ยมันก็ ซับซ้อนมากทีนี้พอเรื่องมัน มีความเข้าใจยากนิดนึงเนี่ย หลายคนก็จะรู้สึกว่า งั้นปล่อยให้ทีม Data เขาทำไปแล้วกัน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในบทความนี้ก็บอกว่าวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ไม่ดี จริงๆแล้วเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยคือวิธีที่ทุกคนมีส่วนร่วม ใน Data หรือว่าการ democratize ก็คือการให้ Data เนี่ย มันมีส่วนร่วมจาก ทุกคนในองค์กรนะฮะ มันมีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากเขาไปถาม บริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาบอกว่า ให้คุณเลือกระหว่างคุณมี Data Scientist แบบจบ PhD นะเก่งๆ1คน กับคน 20 คนที่สามารถทำงานแบบเบสิกคือสามารถวิเคราะห์ข้อมูลเบสิกของตัวเองได้ ในงานปัจจุบันเนี่ยเอาแบบไหนนะครับทุกคนตอบเหมือนกันหมดว่าจะเอาคนปกตินี่แหละที่ทำหน้าที่อยู่อาจจะไม่เคยเรียนเรื่อง Data มาก่อนแต่ว่า สามารถ analyze งานตัวเองได้ดังนั้นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ย Data มันเกิดที่หน้างาน อาจจะถูก process ผ่านกระบวนการบางอย่างแต่ในที่สุดคนหน้างานถ้าคนหน้างาน ไม่ยุ่งหรือไม่เกี่ยวข้องเลยเนี่ยหรือไม่มีส่วนร่วมเลยเนี่ย มันก็จะไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควรนะครับดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่า Data Scientist ก็มีนะทีม Data Scientist ก็มีไปนะฮะดูแลเรื่องของเรื่องการเลือกวิธีการจัดเก็บอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยแต่ตราบใดที่ยังไม่สามารถเอาเรื่อง Data เข้ามาให้กับ คนส่วนใหญ่ใช้ได้เนี่ย จะเรียกว่าเป็น Data Driven Organization เนี่ยก็คงจะยากนะโอ้พออ่านนี้ปุ๊บโอ้โหนี่มัน โอ้โหงานใหญ่ทีเดียว แต่ก็น่าสนใจเขาบอกว่า อยากให้ทุกคนเนี่ยลองมองภาพว่าลืมคำว่า Big Data ไปก่อนเขาในนี้เขาเขียนว่าลอง start from small data อะไรก็ได้ที่มีอยู่ แล้วก็อย่าไปทำทีเดียวทั้งหมด ลองเริ่มทำทีละทีม เอา Data Scientist มาด้วยก็ได้สมมติว่าเราเริ่มทำกับ Sales Team นะแต่ทำยังไงก็ได้ให้ Sales เดิมที่อยู่กับเราเนี่ยสามารถที่จะ เข้ามาอยู่ในกระบวนการด้วยได้ วิเคราะห์งานส่วนตัวของตัวเองได้ ที่เขาทำอยู่วิเคราะห์ Data ของตัวเองได้ นะครับแล้วภาพใหญ่ที่ Data Scientist ทำก็อาจจะเป็นอีกระดับหนึ่ง นะฮะ Data Science Transformation เนี่ยจะเกิดขึ้นจาก ทุกคน ที่อยู่ในหน้าที่ของตัวเองเข้าใจว่าตัวเอง generate data อะไรบ้างแล้วจะเอา data อะไรมาใช้ได้บ้างนะครับในบทความนี้เขาเสนอ 4 วิธี ที่จะ ไปสู่ปลายทางที่เรียกว่า data democracy หรือว่า democratize data เนี่ยได้เนี่ย คือทุกคนมีส่วนร่วมใน data ได้เนี่ยนะครับ อันแรกก็คือว่า เขาเขียนว่า คุณต้องโฟกัสกับปัญหา ที่ สำคัญที่สุด เพราะเวลาเริ่มทำ Data ในองค์กรใหม่ๆ เริ่มต้นทำใหม่ๆเนี่ย มันจะมีทางไปเยอะมาก นะฮะ คือถ้าเกิดว่าไม่โฟกัสในปัญหาที่สำคัญที่สุดเนี่ย บางทีเราไปทำอะไรก็ไม่รู้ที่ หนึ่งคือไม่ช่วยบริษัทสองทำมาก็ไม่มีคนใช้หรือทั้งสองอย่าง นะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องมานั่งคิดดีๆ ต้องทำ Data Roadmap มองยาวๆว่าองค์กรเราต้องการอะไร สิ่งที่องค์กรเราต้องการในเชิงของข้อมูล อาจจะไม่เหมือนกับ องค์กร ที่ อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันเลยก็ได้มันขึ้นอยู่ว่าเราจะเอาอะไรใน long term นะฮะ อันที่สองเขาบอกว่าสำคัญมากคือต้องกำหนดว่า success ของ project data เนี่ยในแต่ละ level คืออะไร เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่กำหนด success เนี่ยมันเหมือนจะไม่มี benchmark สักทีถ้าไม่มี benchmark มันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเขาบอกว่ามันจะกลายเป็นมันจะมีอะไรบางเยอะมากเลยที่เป็นอัลกอริทึมเป็นอะไรที่ทำมาเสร็จแล้วมันไม่ได้ deploy เพราะมันไม่ถูกกำหนดชัดเจนว่าสรุปแค่ไหนถึงไปต่อได้นะครับ ดังนั้นอันนี้เขาบอกสำคัญมากก็คือ 1 ต้องรู้ว่า เราจะ ไปที่ไหน long term บริษัทเราจะไปไหน เพราะฉะนั้นเราจะได้รู้ว่าข้อมูลชุดไหนสำคัญ2นะฮะ อะไรคือ success สำหรับข้อแรกนะข้อที่2นะครับ ต้องให้คนเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะที่สุด ตั้งแต่ช่วงแรกๆ เขาใช้คำว่าต้องมี citizen data scientist ก็คือคนที่เป็นคนที่ทำงานปกตินี่แหละนะฮะที่อาจจะไม่จบ data science มาเนี่ยอยู่ในกระบวนการการ develop นะฮะให้เขามาลองใช้ tools ด้วยนะฮะให้เขามาลองinput data เอา data ไปใช้ต่อต่างๆนานานี้ ไม่งั้นเนี่ย ถ้ามันไม่ถูก develop จากคนที่ใช้งานจริงๆ หน้างานเนี่ยมันบางทีมันจะมีของที่ ดูเจ๋งมากเลยในสายตา CTO หรือว่า CEO หรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่า พอมาใช้จริงมันใช้ไม่ได้ นี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับ อันที่3เนี่ยนะครับ reprioritize data science efforts and reassign data scientists นะเขาบอกว่า เอา Data Scientist เนี่ยไปทำงานที่ สำคัญจริงๆนะ คืออย่าให้ Data Scientist เนี่ยมาทำงานที่คนทั่วๆไปเนี่ยทำได้เพราะว่า Data Scientist เป็นบุคลากรที่หายากนะครับแล้วก็มีคุณค่าเพราะฉะนั้นต้อง ให้เขาไปโฟกัสกับเรื่องที่ถูกเช่นไปวางโครงสร้างนะฮะไปวางผังวาง roadmap อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าของอย่างอื่นที่คนอื่นทำได้ในองค์กรต้องคนอื่นทำนะฮะ ข้อ 4 คือ develop and communicate broad vision of data science เขาบอกว่ามันควรจะมี ที่หนึ่ง ที่สามารถที่จะเก็บ สิ่งที่องค์กรอยากทำในเชิงของ Data ได้เช่น 5 ปีต่อจากนี้เนี่ย Data มันจะถูก develop เป็นยังไงบ้างนะครับมันอาจจะมีหัวข้อต่างๆอย่างเช่นเครื่องมือ ที่ใช้แล้วเป็นประโยชน์มีคนใช้แล้วเป็นประโยชน์เป็นเครื่องมือนะฮะ อันที่2คือ Data ที่ใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันพัฒนางานได้จริง ข้อมูลบางอย่างเนี่ยก่อนใช้แล้วไม่รู้นะคือเราก็เดาๆเอาว่ามัน work ไม่ work บางอันมันก็ไม่ work บางอันมันก็ work จริงนะฮะ work จริงไม่จริงเนี่ยคือมันต้องไปดูใน field เนาะว่ามัน work ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันมีตรงกลางอ่ะคือมี center เนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้หลายคนมากเลยที่ฟัง MissionToTheMoon อยู่เนี่ยนะครับกำลังวางแผนเรื่องนี้แล้วก็หลายท่านที่เหมือนผมนะคือไม่มี background ก็อาจจะกำลังมีความ struggle เหมือนกันนะผมเองก็ struggle กับเรื่องนี้นะฮะผมก็พยายามเรียนตอนนี้ผมลงเรียนในพวก Data นี่เยอะมาก แล้วก็บางอันก็ลึกเกินไป บางอันก็อาจจะผิวเกินไปนะก็ยังหาจุดที่สมดุลไม่เจอแต่ก็พยายามเรียนรู้จากคนให้เยอะที่สุดนะผมพยายามคุยเวลาคุยกับใครตอนนี้เนี่ยผมจะพยายามเจาะหัวข้อนี้ผมรู้สึกว่า มันเป็นประเด็นที่ ใช้เวลานานเอาจริงนะใช้เวลานานกว่าที่วางแผนไว้ตอนแรกเยอะ แล้วก็ซับซ้อนนะครับแต่บทความนี้ดีตรงที่ว่า คือจุดหนึ่งเลยที่เดี๋ยวผมจะกลับไปพยายามทำเพิ่มขึ้นก็คือคนที่เขาต้องใช้หรือว่าเขาเป็นคน input เขาเป็นคน input ในที่นี้ไม่ใช่พิมพ์นะหมายถึงว่า input ก็คือเป็นคนที่ generate ข้อมูลชุดนั้นเนี่ยเขาควรจะต้องอยู่ในกระบวนการนี้ตั้งแต่ต้น แล้วก็ไม่ใช่แค่คนแบบคนดูเฉยๆอ่ะควรจะต้องเป็นคนที่เข้ามาอยู่ในทีมด้วยเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นภาระด้วยนะเราลองนึกภาพเหมือนกับ เวลาเราจะไปทำ standard สักอย่างคนรู้สึกมันเป็นภาระใช่ไหมฮะถ้าเราทำให้ Data เป็นภาระของทุกแผนกเนี่ยมันก็จะไม่มีใครอยากทำแล้วน่าทำไงให้มันกลายเป็นสิ่งที่ ไม่เป็นภาระแล้วเขามีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นการจะทำให้คนรู้สึกว่าอยากจะใช้อะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็ต้องมีส่วนร่วมด้วยเพราะว่าบางทีอย่างที่บอกครับมันอาจจะดูดีนะ แต่ว่ามันใช้งานไม่ได้จริงก็มีเยอะ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับบทความนี้ใครอยากไปอ่านเพิ่มเติมนะฮะก็สามารถไปอ่านใน Harvard Business Review ได้ผมทวนชื่อให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ Four Ways to Democratize Data Science in Your Organization นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
MissionToTheMoonPodcast Presented by.
ไฮมูดโฟมล้างมือให้มือสะอาดนุ่มไม่กลัวแบคทีเรีย